สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง เจี๊ยบมือใหม่หัดเทรดนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์ที่ 9 นะครับ วันนี้ก็มาเทรดนะครับ <coughs> วันนี้รู้สึกว่างนะครับ <coughs> เป็นวันว่างหนึ่งวันนะครับผม ก็เลยมาเทรดในช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆคู่เงินก็จะไม่เยอะนะครับผม ก็ลองมาเทรดดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาหาคู่เงินกันก่อนนะครับผมเช้าๆนะครับคู่เงินจะไม่เยอะนะครับผม น้อยมากนะครับ แล้วก็อยู่ที่ช่วงผันผวนด้วยหรือเปล่านะครับผม เลือกคู่เงินก่อนครับ ก็มีอยู่3คู่เงินนะครับผม เช้านี้มีอยู่3คู่เงินนะครับ ก็ ลองดูกันนะครับว่าวันนี้ มันจะเทรดได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เทรดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่ได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับผม วันนี้เรามาเทรดในระบบเดิมนะครับ นั่นก็คือ ชนะ3ไม้ติดหยุดนะครับ แพ้3ไม้ติดหยุดนะครับผม แล้วก็แพ้ชนะ ติดต่อแพ้ชนะสลับกันนะครับ อยู่ที่4ไม้นะครับผม ออเดอร์แรกนะครับผม ยังไงดีนะครับ ออเดอร์นี้ก็อยู่ในช่วงพักตัวนะครับผม ยังไม่เป็นเทรน ที่ ชัดเจนนะครับผม แต่ก็มีรูปแบบนะครับ มีรูปแบบ นะครับ แต่ไม่รู้วันนี้รูปแบบจะเข้าหรือเปล่านะ มีรูปแบบนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ใน ออเดอร์แรกนะครับคู่นี้น่าสนใจนะครับผม มีรูปแบบนะครับ กดลงครับ จริงแล้วว่าจะรอย่อนะครับ รอย่อแล้วกดลงนะครับผม แก้ไม้ไปอีกทีครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ตามรูปแบบนะครับนั่นก็คือ มีไส้นะครับการปฏิเสธราคานะครับ ปฏิเสธราคา เกือบนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ไม้แรก ก็มีการแก้ไม้แล้วก็ ขึ้นแดงนะครับขาดทุนน้อยหน่อยนะครับผม มาดูไม้ต่อไปนะครับผม ไม้ที่สองนะครับกับคู่เงินเดิมนะครับผม ก็รูปแบบยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับผม เป็นยังไงครับผม เรียบร้อยครับผมก็ แพ้ไปนะครับผม หนึ่งนะครับ ใจเย็นครับ รูปแบบได้นะครับแต่ ที่แรกนะครับ กด ไม่ติด รีบกดไปหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรครับ ก็ ยอมรับความพ่ายแพ้ไปนะครับ2ออเดอร์ติดนะครับผม ตรงนี้ก็ยังอยู่ น่าจะยังอยู่ในกรอบพักตัวอยู่นะครับคู่นี้ ไม่น่าจะไม่ขึ้นนะครับ ใช้กันครับตัวคู่นี้ 27นะครับผม ได้กำไรไหมครับผม อันนี้ก็เป็น โดนนี้ก็น่าจะเป็นออเดอร์ที่3นะครับ ถ้าแพ้ก็คือจบนะครับผม จะลง แรงขายจะช่วยไหมนะครับผมช่วยไหมช่วยไหมนะครับ แรงขายไม่ได้ช่วยแล้วครับผมก็ออเดอร์นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้กำไรนะครับตามเป้าหมายนะครับแพ้3นะครับ หยุดครับผม และคลิปที่ก็ลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ